สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับ วิธีการ ใส่กระดาษทรายนะครับของเครื่องขัด พื้นปาร์เก้นะครับ ตัวกระดาษทรายตัวนี้นะครับ เราจะใช้กระดาษทรายนะครับ ความยาวอยู่ที่ ประมาณ 68 เซนนะครับ ความยาวนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ 30 เซนนะครับ แล้วก็เราต้องบากมุม ของกระดาษทรายทุกอันนะครับ บากมุมเข้ามานะครับ เข้ามาประมาณ 3 เซนนะครับ แล้วเราก็ทำการ ใส่กระดาษทรายเข้าไปในช่องนี้นะครับ โอเค
ให้หน้าเรียบชนกัน
ให้หน้าข้างในนี้จะมีหน้าเรียบกับหน้าที่เป็นเกลียวนะครับ ให้หน้าเรียบ เข้าหากันนะครับทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อเราจะได้ใส่กระดาษทรายง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราค่อยบิดล็อก
เวลาใส่ตัวนี้นะครับ ให้ข้างขอบข้างขอบข้างๆครับไปเอาให้แน่นเลยครับ เอาชิดยางเลยนะครับ สองข้างเลยนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะกินข้างครับ
หนึ่งกระจับก็ จับ
หาเศษกระดาษนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ กระดาษแข็งกระดาษอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้เบอร์ 17 ขันนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ขันลงนะครับ ข้างขวาขันขึ้นนะครับ
โอเค
นี่แน่นแล้วครับ
นะครับเป็นการใส่กระดาษทราย โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดใส่ไม่ได้ก็ติดต่อเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ